สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ กรกฎาคมแล้วนะครับ ก็โอ้แป๊บๆก็จะครึ่งเดือนแล้วเนาะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วย อ่า ผมว่าก็คงจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคน แล้วก็เป็นวันยังเป็นวันทำงานของใครหลายคนอยู่นะครับ ก็ โอเคครับ อากาศโดยส่วนใหญ่นี่ก็ดีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกเลยนะครับ บ้านใครยังฝนตกอยู่บ้างฮะ ตอนนี้ฝนเริ่มแบบไม่ค่อยตกแล้ว อยากให้ฝนตกนิดนึง จะได้เย็นชื่นฉ่ำอะนะ อ่าครับ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เช่นเคยนะครับ เป็นวันนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับการทานเกลือหรือทานเค็มของคนไทยเนี่ยแหละครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ หก สิ่งนะครับ หก สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทานเค็มหรือทานเกลือมากเกินไปนะครับ คือก็ต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยมีอัตราหรือว่ามีเขาเรียกว่าทานเค็มเนี่ย มากกว่าปกติเลย ถามว่าเท่าไหร่ที่มากกว่าปกติ คือปกติเนี่ยเราแนะนำให้ทานเกลือไม่เกินวันละ สองพัน มิลลิกรัม สองพัน มิลลิกรัม หรือ สอง กรัม ถ้าเทียบกับเกลือ หนึ่ง ช้อนก็คือเกลือ หนึ่ง ช้อนชานะครับ ถ้าเทียบกับน้ำปลาก็คือน้ำปลา สอง ช้อนชา ถ้าเทียบกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้ำจิ้มก็คือน้ำจิ้มประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะ น้ำจิ้มนะครับ พวกน้ำจิ้มข้าวมันไก่ น้ำจิ้มสุกี้อย่างเงี้ยมันมีเกลือผสมอยู่ ก็ประมาณเนี้ยวันหนึ่งทานได้เท่าเนี้ย แต่คนไทยทานมากกว่านี้ สอง เท่าครับ คือคนไทยทานเกลือวันหนึ่งประมาณ อ่า สี่พัน มิลลิกรัมกว่าๆนะครับ ก็ไม่ต้องไปจำตัวเลขอะไรให้มันซีเรียสหรอก แต่สรุปว่าทานมากกว่าเดิม สอง เท่าอ่ะ อ่า มันก็เยอะไปหน่อย เพราะนั้นเนี่ย อ่า ถ้าท่านทานเกลือมากเกินไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แบ่งเป็นสองแบบนะครับ คือเขาเรียกว่า short term คือระยะสั้นกับ long term คือระยะยาวนะครับ short term ก็คือว่าวันนี้ท่านกินเกลือเยอะๆ มื้อนี้หรือกินทั้งวันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ส่วน long term หรือระยะยาวนี่ก็คือทานมานานแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เอาระยะสั้นก่อน ถ้าวันนี้ท่านทานเกลือมาก หรือวันนี้กินเค็มทั้งวันเลยนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอันแรกก็คือบวมน้ำครับ เนื่องจากว่าเรากินเกลือเข้าไปเนี่ยร่างกายจะต้องปรับสมดุลนะครับ ของโซเดียมหรือเกลือในร่างกาย โดยการดึงน้ำมาเก็บไว้ผสมให้มันเจือจาง ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าโซเดียมมีสูงเกินไปเนี่ยเราถึงตายได้นะครับ อันตราย เพราะฉะนั้นตัวท่านจะบวม หนังตาจะบวม มือเท้าจะบวม บางคนเอ๊ะ บอกทำไมช่วงนี้มือเท้าบวม ตาบวม เพราะท่านอาจจะทานเกลือมากเกินไปนะครับ แค่ลองลดเกลือมาดูนะครับ ก็อาจจะหายบวมแล้วก็ได้นะครับ ข้อที่สอง ความดันสูงแบบชั่วคราวนะครับ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับ เพราะว่า เวลาเราทานเกลือเข้าไปมากๆเนี่ยร่างกายก็จะเก็บเก็บน้ำเข้ามาไว้ในร่างกายครับพอเพื่อเพื่อเจือจางเกลือหรือโซเดียมเนี่ยไม่อย่างนั้นก็อย่างที่บอกครับโซเดียมสูงนี่ถึงตายนะครับมีชักมีสับสนถึงโคม่าเสียชีวิตได้นะครับคราวนี้เนี่ยความดันสูงแบบชั่วคราวเนี่ยก็จะมีปัญหาเช่นกันถ้าเกิดท่านความดันสูงอยู่แล้วแล้วมันไปซ้ำอีกนี่อาจจะเส้นเลือดในสมองแตกได้เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับก็กินเกลืออย่างระมัดระวังอันที่สามครับหิวน้ำมากนะครับซึ่งการหิวน้ำมากเนี่ย ทำให้เราต้องดื่มน้ำมากบางท่านบอกว่าโอ้โหฉี่ทั้งวันเลยกลางคืนฉี่สองสามรอบบางทีก็เกิดจากเพราะท่านทานเกลือมากเกินไปเมื่อท่านลดเกลือลงหรือมื้อเย็นทานเกลือให้น้อยลงอาหารจืดลงท่านอาจจะรักษาโรคได้โดยไม่ต้องไปพบแพทย์เลยนะครับอันนี้ก็ดีมากๆนะครับให้ท่านสังเกตครับเวลาท่านกินมันฝรั่งอบกรอบเนี่ยเป็นเป็นขนมที่มีเกลือเยอะมากๆท่านจะต้องดื่มน้ำท่านจะต้องโอ้โหเยอะแยะไปหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยิ่งกินมันฝรั่งอบกรอบตอนกลางคืนนะแหมดู Netflix ดูนู่นดูนี่โอ้โหเข้าห้องน้ำกระจายนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งทำให้นอนการนอนเราแย่ด้วยมาตื่น สองสาม ครั้งตอนกลางคืนก็ไม่ดี อ่าอนุญาตให้กลางคืนเนี่ย ลุกขึ้นมาปัสสาวะได้หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกินนั้นเนี่ยแล้วเป็นบ่อยๆต้องพบแพทย์นะครับผมต่อมาครับถ้าเกิดท่านทานเกลือเยอะเป็นระยะยาวอันนี้เป็นผลระยะยาวซึ่งจะส่งผลไม่ค่อยดีเลยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่งคือความดันขึ้นแบบถาวรนะครับทานยาก่อนแล้วอันนู่นอันนี้ก็แล้วก็ยังควบคุมได้ยากเพราะท่านทานเกลือเยอะเกินไปก็ทำให้เกิดโรคต่างๆโรคหัวใจโรคหลอดเลือดโรคสโตรกโรคอัมพาตเยอะแยะไปหมดนะครับต่อมาครับข้อสองเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งกระเพาะอาหารครับโอ้โหอันนี้คลาสสิกเลยครับเขามีการวิจัยเลยครับในคนประมาณ สองแสนหกหมื่นแปดพัน คนนะครับว่าถ้าทานเกลือกลุ่มหนึ่งทานเกลือมากกว่าสามมิลลิกรัมต่อวันสามกรัมต่อวันอีกกลุ่มหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งกรัมต่อวัน มะเร็งกระเพาะพุ่งขึ้น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับข้อที่สองเสี่ยงโรคหัวใจครับกินเกลือมากความดันสูงนะครับโรคต่างๆตามหาเพราะฉะนั้นแล้วกินเกลือให้น้อยลงนะครับก็พยายามลดเกลือนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย